สวัสดีครับเพื่อนๆครับแอดมินโยกลับมาวันนี้ครับมีข่าวด่วนครับจากอังกฤษว่า Triumph นั้นได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ Triumph Tiger Sport หกหกศูนย์ ครับนี่คือรถที่ออกแบบมาสำหรับสายเดินทางท่องเที่ยวครับขยายแนวจาก Trident หกหกศูนย์ ขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจมากๆครับแน่นอนฮะโครงสร้างและเครื่องยนต์นั้นใช้ร่วมกันก็จริงแต่ยังมีอีกหลายส่วนที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับทำให้รถรุ่นนี้นั้นน่าสนใจทีเดียวครับ เริ่มเลยก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองครับเครื่องยนต์นั้นก็อยู่ในคลาส หกหกศูนย์ ครับสามสูบเรียงที่ให้กำลังสูงสุดถึง แปดสิบเอ็ด แรงม้าครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดนั้นอยู่ที่ หกสิบสี่ นิวตันเมตรครับมีการให้ slipper clutch มาด้วยนะครับ character ของเครื่องยนต์สามสูบ Triumph นั้นมันมีความ smooth มากๆครับทุกคนนั้นก็ชอบมาแล้วตั้งแต่ได้ลองตัว Trident หกหกศูนย์ ครับ รถที่ในแนว Adventure Sport หรือว่า Sport Touring แบบนี้ครับน่าสนใจในจุดของการควบคุมนั่นเองครับ ความสูงของเบาะ Tiger Sport หกหกศูนย์ นั้นอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้นครับถือว่าเป็นความสูงเบาะที่โอเคฮะคนรูปร่างไม่สูงมากก็น่าจะขี่ได้สบายๆนั่นเองครับ จุดสำคัญคือช่วงล่างนะครับก็เป็นโช้คหน้าหัวกลับจากโชว่าครับขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับมีช่วงยุบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนั่นเองครับผม สำหรับโช้คหลังนั้นเป็น monoshock ครับของโชว่าเช่นเดียวกันครับแล้วก็ยังรองรับการปรับตั้ง preload ด้วยรีโมทด้วยครับตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าสายเดินทางสายแบกสัมภาระนั้นมันต้องมีการปรับเซตตัวช่วงล่างนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานนั่นเองครับผมในเรื่องของระบบเบรกครับเป็นดิสเบรกหน้าคู่ครับใช้คาลิเปอร์ Nissin ครับ จานดิสก็ สามร้อยสิบ มิลลิเมตรครับแล้วก็ตัวยางที่ใช้นั้นเป็นยาง on-road นะครับเป็นยางมิชลิน Road ไฟว์นั่นเองครับตรงนี้ ในสายเดินทางหลายคนก็ยอมรับกันว่ายางตัวนี้ก็มีความเกาะถนนดีมากๆสำหรับสายที่เน้นทางดำนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของออปชันของรถก็คือเรื่องถังน้ำมันที่มีความจุ สิบเจ็ด ลิตรครับตรงนี้ถือว่าทำได้โอเคเลยครับเพราะว่าเครื่องยนต์สามสูบเรียงเนี่ยอัตรากินน้ำมันเนี่ยน่าจะมากกว่าตัวอื่นอยู่บ้างงั้นการรองรับด้วยถังน้ำมันความจุ สิบเจ็ด ลิตรก็ช่วยการันตีการเติมน้ำมันได้ค่อนข้างจะยาวทีเดียวนะครับตรงนี้ถือว่าเขาใส่ใจมานะครับ จุดที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตที่ผมชอบเลยก็คือตัวบังลมครับ ตัวบังลมเนี่ยดูเดิมๆแล้วก็มีความสูงฮะแต่รู้ไหมครับบังลมของ Tiger Sport หกหกศูนย์ เนี่ยสามารถปรับระดับได้แม้ว่าเรากำลังขี่อยู่นั่นเองครับโอ้โหอันนี้เจ๋งเลยนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆสำหรับสายเดินทางครับช่วงที่เราเดินทางแล้วต้องการยกชิลขึ้นมาเนี่ยก็สามารถทำได้ทันทีเลยครับสำหรับเรื่องของเทคโนโลยีและฟังก์ชันก็คือรถรุ่นนี้นั้นมีโหมดการขับขี่มาให้สองโหมดครับก็คือ Road กับ Rain ครับแล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรม Triumph Connectivity ได้เลยครับตรงนั้นต้องติดตั้งเป็นอุปกรณ์เสริมมาขึ้นมานะแล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับระบบไฟส่องสว่างก็เป็น แอล อี ดี ครับตรงนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว หกหกศูนย์ เขาเลยครับสำหรับสายท่องเที่ยวเนี่ยมันมีสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือ Triumph นั้นเขาทำอุปกรณ์เสริมนะครับชุดอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมีตรงรุ่นของรถเองของศูนย์เองนะฮะถึง สี่สิบ รายการครับจุดที่น่าสนใจยังมีการสามารถติดตั้ง Quick Shifter ได้นะครับแล้วก็ Heat Grip นะครับแล้วก็ยังมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ที่อยู่ใต้เบาะนั่งนะครับไฟเลี้ยวแบบวิ่งรวมถึงระบบตรวจวัดแรงดันลมยางตัวนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่น่าสนใจที่น่าจะมีไว้นะครับตัว Tiger Sport หกหกศูนย์ ครับก็จะมีเรื่องของอรอบของการ service ที่น่าสนใจครับก็คือเช็คระยะแต่ละครั้งเนี่ยก็สูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรครับหรือ สิบสอง เดือนเลยนะแล้วก็มีการรับประกันคุณภาพ สอง ปีไม่จำกัดระยะทางครับสามารถขยายได้อีก หนึ่งถึงสอง ปีด้วยนะฮะอันนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับสีสันของ Triumph Tiger Sport หกหกศูนย์ ก็มีให้เลือก สาม สีตามนี้เลยครับสำหรับราคาจำหน่าย Tiger Sport หกหกศูนย์ ครับก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับตัว Trident หกหกศูนย์ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีราคาบวกเพิ่มเติมไปอยู่ประมาณนึงแต่ไม่น่าจะเกิน สามแสนห้าหมื่น นะอันนี้ผมเดาไว้ก่อนเดี๋ยวราคาจริงๆที่ Triumph Thailand นั้นประกาศอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งนึงครับผมว่าราคาจริงๆนั้นเท่าไหร่ครับข่าวด่วนวันนี้สำหรับการเปิดตัว Tiger Sport หกหกศูนย์ เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับไว้เจอกันคราวหน้าครับผม